สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ่าวันนี้นะฮะก็ได้ฤกษ์เปิดคอร์สใหม่ของเราเออเป็นคอร์สภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับการทำงานใช่ไหมคือการทำงานกับฝรั่งใครที่อยากจะเริ่มสมัครงานอยากหางานใหม่ อยากจะแบบเปลี่ยนประสบการณ์ในชีวิต อยากทำงานกับฝรั่งบ้าง เราจะมีจุดเริ่มต้นยังไง
ฮะ
จะหางานยังไง การเข้าไปสัมภาษณ์หรือว่าการทำงานจะเป็นยังไงบ้างครับ ใครที่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษอยากจะทำงานกับฝรั่งก็สามารถเรียนคอร์สนี้ได้ คอร์สนี้เป็นคอร์สแรกที่จะตัดแบ่งสั้นขึ้นมาหน่อย อ่า จริงๆมันมี สอง คอร์สนะรวมกันนะครับผม
ครับ
คอร์สเนี้ยมีชื่อว่าอยากทำงานกับฝรั่งเดี๋ยวจัดให้ อ่า
ครับผม
ลีออนครับมีอะไรบ้างในคอร์สสั้นๆของเรา
ครับคอร์สย่อยเนี่ยจะเป็นการเรียกว่าทำทำความเข้าใจตัวเอง
อืม
ว่าอ่าเวลาเราคุยแบบเป็นภาษาพูดอย่างเงี้ยเราก็
ครับ
แนะนำตัว basic ทั่วไปที่เราได้เรียนกันในคอร์สเอ่อพวกภาษาอังกฤษ basic อะนะแต่ว่าเวลาเราจะแนะนำตัวในในทางอาชีพในการงานเนี่ย
ครับผม อืม
มันก็จะมีการเปลี่ยนคำหรือว่าการเลือกใช้คำที่มันดูมืออาชีพมากขึ้น
เหมาะสม อ่า
อ่าแล้วก็พอเราเข้าใจตัวเองแล้วเนี่ยเข้าใจว่าเออเราทำงานอะไรตำแหน่งอะไรแล้วก็จะแนะนำตัวยังไงเนี่ย
อืม
ก็จะมีเรื่องของการแบบเสาะหาโอกาส ในการที่จะไปหางานที่พูดภาษาอังกฤษใช่
อ่า หางานที่ไหน อ่า
หาที่ไหนได้บ้าง
หาที่ไหนได้บ้าง
ทำที่ไทยได้ไหม
อืม
หรือต้องไปต่างประเทศต้องย้ายที่หรือเปล่า
ครับผม คนไทยไม่ค่อยรู้ อันนี้เราจะมี
อ่า
option ให้ดูว่าเฮ้ยปกติเขาหางานกันยังไง
ใช่
ในบริษัทฝรั่งนะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็รวมถึงเอกสารหรือข้อมูลที่เราจะต้องเตรียม
อืม
สำหรับการที่จะสมัครงานในแต่ละอันเรซูเม่หรือที่จริงๆเรียกว่า ซี วี
ซี วี นั่นเอง
ซี วี แล้วก็เอ่อ covering letter สำหรับการส่งไปซึ่งคนไทยยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่
อ่า เขียนเกินนำ เออนี่ผมไม่รู้นะ
อ่าแล้วก็จะมีไปจนถึงการเตรียมตัวสำหรับการสัมภาษณ์
ครับผม
อ่าใช่แล้วก็สุดท้ายก็คือการต่อรองเงินเดือน
อันนี้สำคัญมาก
ใช่ครับ
ใครอยากจะเอ่อไปทำงานฝรั่งแล้วนะครับ อยากจะต่อรองเงินเดือนต้องพูดยังไงบ้างเออ
ใช่ควรจะพูดยังไงพูดเมื่อไหร่
มันจะมีหมดเลย อ่า
เอ่อเรียกยังไงคำคิดจากอะไรอะไรเงี้ยครับ
ครับผม อ่า
ทั้งหมดเนี้ยนะครับเป็นคอร์สที่ความยาวประมาณชั่วโมงครึ่ง
อืม
นะครับที่เอ่อเราได้อัดแน่นมาด้วยประสบการณ์แล้วก็ตัวอย่างประโยควิธีการใช้งานและคำแนะนำต่างๆมากมาย
อืม ครับ ครับผม
นะครับก็หวังว่าเมื่อได้เรียนคอร์สนี้ไปแล้วเนี่ยจะเข้าใจว่าเอ่อ
อืม
mindset ของการที่จะร่วมงานกับชาวต่างชาติเนี่ย
อ่า
มันเป็นยังไงบ้างและมีวิธีการอย่างไร
ใช่ อ่า ผม
แล้วก็หวังว่าเมื่อได้เรียนไปแล้วเนี่ย
อืม
จะสามารถเอาข้อมูลพวกนี้นะครับ
อืม
ไปใช้งานจริงได้
ครับ
ในการที่ไปหาโอกาสไปหางานที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับโอกาสในชีวิตเพิ่มขึ้นได้พัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้น
อ่า ครับผม
ได้ไปอยู่ในสังคมที่มีความอินเตอร์มากขึ้นนะครับ
อืมได้ได้เงินมากขึ้นด้วยอ่ะพูดตรงๆ <laughs>
ได้เงินมากขึ้นด้วย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับ
ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย คนอาจจะแบบ อ๋อเหรอพี่ก็ดีนะ แต่ไม่เห็นภาพอ่ะ งั้นเราให้เขาไปดูตัวอย่างกันหน่อยดีกว่า สักนิดนึงเขาจะได้ประกอบการตัดสินใจ
ได้เลย
อ่า ว่า โอ้พี่คอร์สพี่กากก็ไม่ซื้อหรอก หรือว่า เฮ้ยพี่เจ๋งว่ะซื้อซะหน่อยอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
<laughs> ครับ ครับ
ตัวอย่างไปเลย
มันก็จะมีวิธีอยู่ว่าเราจะเริ่มจากสิ่งที่ positive ของงาน ต่อด้วย but
But อ่า
แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่ negative
อ๋ออารมณ์เหมือนแบบพูดข้อดีไปก่อนสักพักแต่ว่าไม่ดีก็มีนะ
อ่า
อ่า
หรือสลับที่กันก็ได้ครับ เอา negative ขึ้นก่อน
อ๋อ
but แล้วก็ positive
แล้วค่อยมาข้อดีอ่า
อ่าก็ได้เหมือนกัน
โอเค ครับผม
อ่ายกตัวอย่างก็
ได้เลย
ถ้าเป็น positive ก่อนก็
อืม
I love my job and the people I work with
อ่า
but the pay isn't so good.
อ๋อชอบทำงานนะแล้วก็ทำงานกับคนที่เราชอบด้วยแต่แม่งจ่ายไม่ค่อยเยอะเลยว่ะนิดเดียว
อืม อืมใช่
อืม
หรือว่าถ้าเริ่มจาก negative ก็
ครับ
it's very stressful and and really demanding but the pay is good.
อ๋อ <laughs> คือแม่งเครียดมากอะแต่ว่าเขาจ่ายดีว่ะ
อ่า ก็ เออก็ได้เงินเยอะเว้ย
คือกูยอมว่างั้น
อ่าใช่มันก็จะเป็นประมาณนี้
อ๋อ อ่ะเป็นไงดูตัวอย่างกันแล้ว
น่าจะประมาณนี้ครับ
ต้องซื้อแล้วแหละ
ต้องโดนต้องโดน
เออห้าร้อยทอนสิบบาทเออคอนเล็ก
อืมอย่างน้อยคอร์สเล็กต้องมาแล้วแหละ
ต้องมาแล้วเพราะไม่มีตังค์แล้วตอนนี้
<laughs> ถ้าซื้อคอร์สเล็กเดี๋ยวจะต้องไปซื้อคอร์สใหญ่แน่นอนครับเพราะว่าความรู้แน่นมาก
แน่นอน ครับผมแล้วก็ถ้าซื้อคอลเล็กก่อนเรามีส่วนลดให้นี่
ใช่ครับ มีส่วนลดให้สามร้อยบาท
จัดไป แล้วการจ่ายเงินก็ตัดบัตรเครดิตก็ได้หรือว่าจะโอนเงินมาในแชทคือง่ายดายกว่าเดิมมากแน่นอนนะครับผมก็ยังไงก็ถ้าสนใจก็ทัก
ใช่ครับ
inbox มาได้หรือว่าคลิกเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท englishplease dot co ได้อ่ามีรายละเอียดครบหมดเลยครับผมก็ตัดสินใจยังไงก็ทัก
ครับ
inbox มาได้หรือว่าคลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรายังไงเราสองคนเนี่ยก็จะทำแบบว่าเป็น short video แบบว่าสอนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการทำงาน
<laughs> ครับ
อ่านิดหน่อยให้ออกมาเป็นคอนเทนต์คุณอาจจะแบบดูแล้วไอ้พี่ผมชอบอ่ะผมอยากเรียนอะไรอย่างนี้นะครับผมก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ